นี่คือสถานที่ที่หลายหมื่นคนต้องจบชีวิตลง ที่นี่ก็คือสะพานข้ามแม่น้ำแคว สะพานแห่งนี้เป็นสถานที่สำคัญในประวัติศาสตร์โลก ปัจจุบันเป็นที่ท่องเที่ยวสำคัญของกาญจนบุรี มีนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติแวะเวียนกันมาถ่ายรูปไม่ขาดสาย แต่ถ้าเราย้อนกลับไปในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ สถานที่แห่งนี้คือฝันร้ายของใครหลายคนที่ยากจะลืมเลยล่ะครับ ในตอนนั้นญี่ปุ่นต้องการสร้างทางรถไฟจากไทยไปพม่า ระยะทางรวมกว่า สี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตร ให้เสร็จภายในหนึ่งปี เพื่อลำเลียงอาวุธและกองทัพข้ามไปทำสงครามกับอังกฤษ ญี่ปุ่นจึงเกณฑ์ทหารเชลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตรกว่า หกหมื่น คน และแรงงานชาวเอเชียอีกกว่าแสนคน มาสร้างทางรถไฟและสะพานข้ามแม่น้ำแคว การก่อสร้างในครั้งนั้น มีทหารเชลยและแรงงานก่อสร้างตายไปเกือบแสนคน เพราะต้องทำงานกว่าวันละ สิบแปด ชั่วโมง ในสภาพที่อดอาหาร ถูกทรมาน ถูกลงโทษ แถมเจอกับโรคภัยต่างๆอีก สถานที่แห่งนี้จึงเป็นโศกนาฏกรรมที่น่าหดหู่ฉากหนึ่งในประวัติศาสตร์โลก และนี่ก็คือเรื่องราวของสะพานข้ามแม่น้ำแควครับ ใครที่ไปมาแล้วหรืออยากเล่าอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้เลย